เจ็ด กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แต่งตัวลุคนี้ไปประชุมแต่ถูกทักแบบช็อตฟีลสุดๆ อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี เราจะเห็นว่าเธอนั้นสวยเป๊ะขึ้นทุกวันทั้งรูปร่างและหน้าตาเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนได้ดีเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเซตภาพล่าสุดของคุณแม่ที่โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท จี จี กัปกิฟสิบห้า มาในลุคสบายสบายใส่ไปประชุดแต่ดันถูกทักแบบช็อตฟีลสุดๆ โดยระบุแคปชั่นบอกว่า ดอกจัน a day with me ชุดวันประชุมสบายสบายที่ทุกคนทักว่าไปออกกำลังกายมาเหรอห้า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 งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และชมความสวยของแม่จำนวนมากเลยทีเดียว